สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคน สุหมองสุบอนเด้อที่ติดตาม รับชมช่องสาวบัวไลพี่น้อง ขอกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไล สาวบัวไลขอ สวัสดี FC ทุกทุกหมองทุกทุกบอน ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ แม่ป้าน้าอาทุกๆ คนเด้อ มื้อนี้สาวบัวไลกับพ่อเจ้ยกับแม่มี่ ตามล่า แมง จักจั่นพี่น้อง
ไป
อ่ะ ตามล่าแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เข้ามาติดจักจั่นพ่อเจ้ยวะ เห็นสาวบัวไลมาได้หลายไป
ไป
มาขอสิติด
ให้เขาคิดก่อน
พ่อเจ้ยนี่ยังบ่ได้จักจั่นจักโตเลยพี่น้องอ๋อจ้ะ
ก็ลองเบิ่งก่อน นะ เสียง
เอา เนี่ยก็คือตกลงไป พูดฟ้าจักจั่นล้ำๆอยู่พี่น้อง แมงจักจั่นล้ำๆอยู่ จะคือ เอาใหม่เงียบใส่มัน เจอกำลังตีนแมงอีพี่น้องเอ้ย ได้ละ
มาเด้อมาเด้อ อยากติดน้องอี
เราติดแมงอีพี่น้องเอ้ย แมงอีแมงจักจั่นเอาหมด แมงอีน่ะสิเป็นต้นน้อยๆสั้นๆสีดำๆเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บด้านน้องอีแซ่บมาจากกัน
บ่
จากกันนะครับตัวผูมันต่อ
มันอันตัวผู้นะสิคนละแบบ
ตัวแม่มันเหมือน
ฮะ จักจั่น ตัวผู้นะสิห้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ ตังเหนียวเหนียวนี่ตัวผู้นี่สิมีแบบนี้พี่น้อง
มันต้อง
แมงจักจั่นนะ ตัวผู้นะ ตัวแม่ใช้แมงอี แมงอีสิตัวดำๆแบบนี้พี่น้อง ตัวดำๆนี่ ขอยามาติดโทรศัพท์ ของป่าได้นี่ ต้องเอาปีกออกพี่น้อง แล้วก็ตัวแม่สิเป็นตัวสั่นๆ
คนเริ่มแล้ว
สั่นๆกดแหลมๆ สีแตกต่างกัน สีบ่คือกันพี่น้อง เราจะเห็นบ่เนาะแน่ แน่ไปขัง สิแบบแตกต่างกันสิบ่คือกันเด้อแมงจักจั่นแมงอี พอเจอ แน่ พอเจอนะ เห็นอันห้องไล่แล้วปวดว่าซั่น อยากมาติดนำ
ไปมันอีก
นี่ไม่ใช่
ยี่บ่เห็นมันตัวดำ
นี่ตัวผู้อีกแล้วพี่น้อง มาเจอ ตัวผู้ตัวนี้ ตัวผู้ในสิห้อง ตัวแม่แมงจักจั่นนะตัวแม่นะสิบ่ห้องเลยพี่น้องเอ้ย กดแหลมๆ แมงอีกับอันแมงจักจั่นตัวผู้ในห้อง หาแมงจักจั่นตัวแม่น่ะบ่ห้อง บ่มีเสียง พอเจอไอ้นั่นหาแมงจักจั่นแมงอีบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
มัน
คอยว่าคอยได้ยินเสียงในนี้ว่ะ ได้เลย คือว่าใช้ได้ใช้ได้พอเจอ เลาะไปได้สิได้ แมงจักจั่นนี่แถวนี้ก็ได้
มาทางไหน
จักจั่นหลายพี่น้อง ต้องเอาปีกออกสั่นตั้งลาย ได้เลยพี่น้อง นี่ปีกตั้งใจมือ
ตัวแม่
มันกำลังม่วนเพิ่นวะพี่น้อง เน่ไปถูกละ ไปเจอ จิกทีเดียวได้สองโต้เพิ่นวะ
เลยตาบ่นี่ บุ
ได้อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นม่วนให้พ่อมีแก่ไม้เมื่อผู้เดียวซั่นติดจักจั่นก่อนเพิ่นวะ
มาคืองอกงาน งอกหาคนบ่เห็น
พอเจอไปใช้สิว่าแล้วเนาะ แม่งยังหาแมงอีบ่ พอเจอได้แมงอี เพิ่นบ่ยอมให้ชาวโบราณติดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นติดคนเดียวว่าซั่น
กำลังมันกำลังมัน
กำลังมัน
เอา
บ่ได้ซ้ำบินบ่ ป๊าดพี่น้องทีเดียว ทีเดียวน่ะอันสองเลยเอาแม่งพี่น้อง แมงอี แมงอีแมงจั่นแมงจั่นตัวห้องพี่น้องเอ้ย นี่พี่นี่ กินนะ
เหมือนตัวแม่
ตัวแม่พี่น้อง
ตัวแดง
ตัวแม่ กดแรงๆแบบนี้
มันก็แซ่บกว่ากันแล้ว
แซ่บกว่ากันพอเจอ
มันอยู่มันห่างคือ
น้ำลายเลย โอ้ย แมงจักจั่นอยู่กับหลุมพู้น นี่เลยพี่น้อง ตัวผู้ฮ้อง
กำลัง
ได้ยินเสียงนี่มีแต่โต แม่มีเพิ่นได้สองโตพู้น ป๊าด พี่น้อง สองโตเรียนเลย ตัวผู้กับตัวแม่บ่ ตัวผู้กับตัวแม่พี่น้อง มันกำลังผสมพันธุ์กันกับบ่เว้นเลยนะพี่น้องเอ้ย เอาเบิด <laughs> เออ นี่ ตอนนี้พอเจอยังบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดผู้ มีติดมาติดมา เต็มกำเลย เสียงสนั่นเลย เสียงแมงอี แมงอีนี่สิเป็นตัวดำๆ น่ะ บ่ค่อยเห็นพี่น้อง มันคือแมงจักจั่น ปังพอเจอไอ้เบิดพี่น้อง
ครับ ติดแมงอีแมงจั่นติด
เอา เกี่ยว เกี่ยว ปืดออกเลย ให้พอเจอไอ้ขัดเอาของ ยังบ่ยากว่ะ ให้เพิ่นอันใส่ หูแมงจักจั่นตัวน่ะ เห็นบ่ จะเห็นตัวน่ะ มีงานน้อยๆ ในตัวแม่อีกเลยพอเจอไอ้วะ โอ้ เกี่ยวออกจากแนวนั้นแหละ ปิดแต่ปีกอัน เออ พูดออกไป มันจังบ่เปื้อน ตัวแม่เพิ่นว่า พอเจอเพิ่นมาตัวแม่ได้เพิ่นว่า <laughs> แม่เจอ แม่กิ๊ด แม่กิ๊ดได้ แม่มีได้อันนั้น เป็นคู่อีกเด้อ เป็นคู่ ตัวผู้กับตัวแม่พี่น้อง ตอนนี้แงนจนคอเจียน เป็นเข็ดเลย คอเข็ดเลยพี่น้องเอ้ย คอเข็ดหรือว่าคอลูกโบกว่าซั่นซะ เอาไปแมงอีนี่ เอ้ย มันไปแล้วกงยา มันกกอันนี้ก็หลายเนาะ มันออกไป ตอนนี้กำลังมันว่าซั่น คุณ ทางหน้าซองไว้แล้วแม่มีนะ นี่ นี่ ตอนนี้ นี่ นี่ นี่นะ นี่นะ ตอนนี้กำลังมันพี่น้อง โอ้ ได้ทั้งแมงอีแมงจักจั่น แม่มีนะ อ้าโธ่ ม่วนๆ พี่น้อง ม่วน มาเด้อพี่น้อง ติดแมงจักจั่น คนในบ้านน่ะก็อยากซื้อ โอ้ย บ่พอได้สิได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย พอแต่กินพี่น้องเอ้ย ได้สามเลยพี่น้อง พ่อจ้อยเอาไหม พ่อจ้อยสาม ติดทีเดียวได้สามพี่น้อง จักส่ำใด แม่มี่เนี่ย เอาตั้ง เอาตั้ง ตอนนี้พ่อจ้อยบ่สนหยังเลย ติดอย่างเดียว ติดเป็นติดว่าซั่น พุ่น นั่น นั่น ตัวน่ะ เห็นละ กุ้ง สองผู้ใด ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ย แม่งอันนี้บ่ได้เลย
เอ้ย ได้เลย แมงขี้หน้าพี่น้องเอ้ย แมงอันหมักตอมหูตอมตาน่ะหลายหลาย นั่น จักมันมาแต่ไสกะดอกกะเดี้ย หน้าสาวบัวไลดิ มันสิขบกินบ่เลยสมะ ยัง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 อยู่ ตัวแม่ตัวผู้
สามโต
นี่เอางาตัวนี้ซะก่อน งาน้อย เห็นบ่ โอ้ย แมงขี้หน้าพี่น้อง โอ้ ตอมพ่อจ้อย
เวลาเขาอยากกินจักจั่นเลย
โอ้
แมงอันนี้มาตอมแป๊บ เข้าตา
นี่แมงน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ไปเลย ตอมหูตอมตา ตัวเทิงแล้วสิไป ได้แล้ว มองพี่น้อง แมงอันนี้ตอมพ่อจ้อยนะ ถ้าบ่ไล่ก็ตอมทั้งหูทั้งตา
ไปไป
น้องเอ้ย อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ เดี๋ยวดิ อยู่บ่ได้ แมงขี้หน้าตอม แมงอันน่ะตอมหูตอมตา แต่มันเข้าหูเข้าตาพี่น้อง ติดจักจั่นเนี่ย ไปไปไป ออกมานอกพี่ โอ้ โอ้ย อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ยองแยงยองแยงยองแยงนี่ แถวหูแถวตานี่ สมาโพดมาโพดใช่พี่น้องเอ้ย หลายกะเดาะ พ่อจ้อยเอารถไว้ในไส พากันเมือ ออกนอกพี่น้อง แมงขี้นากหลาย แมงที่ว่ามันตอมหูตอมตาหลายพี่น้องเอ้ย เฮาเลยอยู่บ่ได้ เพราะมันเข้าตาแล้วมันสีหูสีตา แล้วมันเจ็บอัน มาบางเที่ยงนะกะบ่ได้มี ไป บ่าวเจ้ยยังไปเอารถ ย่างสิเมือเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ไหว มาบ่ ทางหัวแดง บ่ไข่ บ่าวเจ้ยขี่รถไปก่อน จะสิเมือทางไหน หึ นี่ผมมาทาง ข่อยสิย่างลัดพี้กับป้า ป้าเมือทางไหนจ๊ะ ใช้จักจั่นได้หลายอยู่ จักจั่นได้หลายอยู่ ป้า พี่น้องสังเกต เอ้ย เหียนะ
ปั๊บ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบักหลายหนึ่ง ไปแป๊บเดียว ป้า พี่น้อง เอ้า ได้ส่ำหว่างเว็นนี่บ่ ได้ส่ำหว่างเว็นนี่นะพี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้องเมือ สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี